อัปเดตผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย เป็นผลการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Madrid Spain Masters สองพันยี่สิบสี่ เป็น World Tour Super สามร้อย ชิงเงินรางวัลรวม สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดล้านหกแสนสามหมื่นสามพัน บาท โดยจัดขึ้นที่กรุงมาดริด ราชอาณาจักรสเปน ประเภทชายเดี่ยว โทมาจูเนียร์ โปปอฟ มืออันดับ ยี่สิบห้า ของโลกจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส เอาชนะ กันกันตพลหวังเจริญ มืออันดับ สี่สิบสอง ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ รัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับ สี่ ของรายการและมืออันดับ สิบสี่ ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ หมิว พรปวีช่อชูวงศ์ มือวางอันดับ ห้า ของรายการและมืออันดับ สิบแปด ของโลกจากประเทศไทย สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ ศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับ สิบเจ็ด ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ ปูซาล่า เวนกาตาสินทุ มือวางอันดับ สอง ของรายการและมืออันดับ สิบเอ็ด ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง ยี่สิบ และประเภทหญิงเดี่ยว โกมังอายุคายาเดวี มืออันดับ ห้าสิบเจ็ด ของโลกจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เอาชนะ แครอท พรพิชาชัยกีวงศ์ มืออันดับ สี่สิบสาม ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด สิบหก เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ สามพันสี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท และประเภทคู่จะได้รับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกพัน บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม สี่พันเก้าร้อย คะแนน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ